สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเดินตลาดนัดวันศุกร์ที่ไชน่าทาวน์ซิดนีย์ เราจะมาแวะร้านไทยร้านนี้กันนะครับ เขามีเมนูหลากหลายมากเลยนะครับ ตั้งแต่ไอติมกะทิแล้วก็กล้วยแขกเกี๊ยวห่อไข่ แล้วก็เมนูเส้นผัดต่างๆ นี่เราก็สั่งเลยไอติมกะทิหนึ่งถ้วย ของเราใส่แค่ข้าวเหนียวกับมะพร้าวอ่อนแล้วก็ถั่วลิสง น่ากินมากๆแบบคิดถึงไทยสุดๆ แต่ถั่วที่นี่เขาก็จะเป็นแบบป่นๆนะ ราดนมด้วย ที่ไทยจะเป็นถั่วเม็ดเนาะ ที่นี่เป็นถั่วป่นๆมาเลย ปักธงหนึ่งกลุ่ม ราคาของเขาอยู่ที่ถ้วยละสิบดอลลาร์นะครับ น่ากินมาก อันนี้เป็นของเพื่อนเราชาวอินโดใส่ทุกอย่าง จัดเต็ม ชน